เต้าหู้นมสดอร่อยอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ติ๋มจะชิมดูนะคะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะครูคุณติ๋มพามาคุยนะคะ วันนี้ติ๋มจะพามาทำของหวานทานเล่นนะคะวุ้นนมสดนะคะ จะมีน้ำ 400 ml หรือว่า 1 ถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ผงวุ้นติ๋มใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ติ๋มทำวุ้นมะพร้าวอ่อนก็แข็งโตดีนะคะ ติ๋มจะใส่ประมาณนี้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ละลายเข้ากันดีแล้วก็แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีหรือว่า 15 นาทีนะคะ ให้ผงวุ้นเราพองโตดีนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ 10 ช้อนโต๊ะ นมจืดค่ะ ติ๋มใช้ตัวนี้นะคะ มันจะหอมดีนะคะ อันนี้นมข้นนะคะ ติ๋มใช้ยี่ห้อนี้นะคะ จะใช้นมโรงเรียนหรือว่านมจืดที่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ติ๋มใช้ตัวนี้เพราะว่ามันหอมดีค่ะ ผ่านไป 10 นาทีแล้วนะคะ ติ๋มจะนำมาตั้งไฟนะคะ เคี่ยวให้ผงวุ้นเราละลายตัวดีนะคะ ไฟปานกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆให้ผงวุ้นละลายตัวดีนะคะ สังเกตดูกระบวยแล้วนะคะ ยังมีเป็นเม็ดๆอยู่เลยค่ะ ถ้าผงวุ้นไม่ละลายตัวดีมันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ผงวุ้นละลายตัวดีแล้วติ๋มก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ไม่มีเม็ดๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตดูกระบวยดูค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ จะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ ติ๋มใส่ 10 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลเราละลายดีค่ะ น้ำตาลเราละลายดีแล้วติ๋มก็จะใส่นมไปนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะใส่นมจืดลงไปค่ะ 250 กรัมนะคะ นมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบค่ะ นมจืด นมเดนก็ได้ นมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นมข้นหวานค่ะ 10 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ อันนี้ติ๋มปิดแก๊สแล้วนะคะ เอานิ้วเราแตะลงไปค่ะ ว่ามันเย็นตัวลงหรือยัง ก่อนจะแตะล้างมือก่อนนะคะ เผื่อเชื้อโรคเข้าไปนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะไปใส่แก้วเลยค่ะ นำแก้วลงมาใส่นะคะ แก้วนี้ติ๋มใช้ 3 ออนซ์นะคะ ขายก็ประมาณ 10 บาทนะคะ ถ้าทำขายนะคะ ถ้าประมาณ 6 ออนซ์ก็จะขายประมาณ 20 บาทนะคะ อันนี้ประมาณ 3 ออนซ์ก็ขาย 10 บาทนะคะ ติ๋มจะใส่ดูว่ามันจะได้กี่แก้วนะคะ จะใส่หนึ่งกระบวยนะคะ ใส่ให้ครบทุกแก้วค่ะ ติ๋มใส่ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ 120 แก้วนะคะ พร้อมฝาเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าทำขายก็พอได้อยู่นะคะ ถ้วยเอง 10 บาทนะคะ ติ๋มกะต้นทุนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะไปทำน้ำตัวที่เราจะราดนะคะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ ที่ติ๋มไม่แค่ใส่วุ้นแค่นั้นเองนะคะ ติ๋มจะเอาใส่หม้อเดิมนะคะ เอาไปเคี่ยวเหมือนเดิมนะคะ อันนมจืดก็ 350 เหมือนกันนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยก็ 400 ml นะคะ น้ำตาลทราย 10 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ นำมาไปตั้งไฟแล้วก็ไปเคี่ยวเลยค่ะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ละลายดีแล้วติ๋มก็จะใส่นมจืดไปค่ะ 250 นะคะ อันนี้ติ๋มปิดแก๊สแล้วนะคะ นมติ๋มใช้2ตัวนี้นะคะ นมข้นหวานหนึ่ง นมจืดนะคะ ต่อไปก็ใส่นมข้นลงไปเลยค่ะ 10 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ติ๋มก็จะนำไปเทใส่ในแก้วดูนะคะ อันนี้ติ๋มมาไปแช่ตู้เย็นมันเย็นตัวลงแล้วนะคะ นิ้วแตะๆลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเย็นตัวลงแล้วนะคะ ติ๋มก็จะเอาราดวนลงไปนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้ใส่วุ้นนะคะ ใส่1กระบวยก็ได้ค่ะ อันนี้ติ๋มใส่1กระบวยนิดๆมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อย ติ๋มก็จะมาปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ ฝามันจะไม่ใช่อันเดียวกันด้วยนะคะ เพราะว่าติ๋มซื้อแยกนะคะ มันไม่ได้รวมกันมาเลย อันนี้ปิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ มันเหมือนคนละยี่ห้อเลยนะคะ ติ๋มปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติ๋มจะเอานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันเย็นตัวลง เรามาชิมรสกันดูค่ะ เย็นตัวลงแล้วนะคะ ติ๋มเอาใส่ตู้เย็นแล้วเราจะมาดูนะว่าเป็นวุ้นไหม เป็นวุ้นนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะ อร่อยนะคะ หอมนมดีนะคะ เพราะว่าติ๋มใส่นมเยอะเลยหอม อาจจะหวานนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ชอบความหวานก็ใส่น้อยกว่าติ๋มได้นะคะ อันนี้อาจจะหวานนิดนึงนะ ติ๋มใส่นมเยอะเนาะ อร่อยอยู่ค่ะ อร่อย เนี่ยค่ะ เต้าหู้นมสด อร่อย อร่อยดีค่ะ อร่อย ลองไปทำกินกันดูนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ติ๋มไปแล้วนะคะ